สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แยมจะมาอธิบายถึง Finspire Autumn Camp นะคะ ค่ายสร้างแรงบันดาลใจสไตล์ฟินแลนด์นะคะ เราพร้อมที่จะเดินทางสู่ประเทศฟินแลนด์พร้อมกันในวันที่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น สิบสี่ วันนะคะ บินโดยสายการบินฟินแอร์ค่ายครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งอื่นๆนะคะ เพราะว่าเรามีผู้ร่วมเดินทางเป็น mentor ถึง สอง ท่านนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวพี่แยมนะคะพัชยาเทรวัสกุล เป็นนักการศึกษาที่ได้รับทุนระดับโลกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ทุนนะคะ และเดินทางมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ แถมยังพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกันนะคะ พี่แยมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนและการท่องเที่ยวในประเทศฟินแลนด์ เจ้าของผลงานหนังสือขายดีอันดับหนึ่งนะคะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และหนังสือแปลจากฟินแลนด์ชื่อว่า Everyday Sisu ปกติเป็นพิเศษ พี่แยมเป็นเจ้าของเพจท่องเที่ยวนะคะ YouTube ไอ จี TikTok นะคะ ภายใต้ Account Name เดียวกันก็คือ at flying bear club นะคะ ทั้งหมดนี้จะมีผู้ติดตามรวมราวๆ สี่แสนห้าหมื่น คนนะคะ ก่อนที่จะมาตั้งบริษัทเป็นของตัวเอง พี่แยมก็ได้ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Google Ogilvy นะคะที่ประเทศอังกฤษ หรือว่า Exxon Mobil ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำงานกับทีม TED นะคะ ช่วยกันผลิตคลิปที่เรียกว่า TED-Ed ไทยนะคะเกิดว่าใครเข้าไปดูใน YouTube แล้วมี TED-Ed นะคะ ก็จะเป็นฝีมือของพี่แยมแล้วก็ทีมงาน Flying Bear Club เป็นผู้เริ่มต้นนะคะ ตอนนั้นเราผลิตกันไปประมาณ สองร้อย คลิปนะคะสำหรับประวัติการศึกษานะคะ พี่แยมจบปริญญาโทเกียรตินิยมนะคะ สาขาบริหารธุรกิจหรือว่า เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมนะคะ ประเทศอังกฤษ โดยได้รับทุนอันดับหนึ่งของโลกนะคะ จากประเทศอังกฤษ และได้รับเลือกเป็นทูตนักเรียนไปเยือนทวีปอเมริกาใต้นะคะ ในขณะที่ยังศึกษาอยู่ ก็ได้เป็นประธานหอพักนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกที่เมืองนอตติงแฮมนะคะ ประเทศอังกฤษแข่งขันในระดับทวีปของเขานะคะ ก็ได้รับ Student Entrepreneur Visa จากรัฐบาลอังกฤษเพื่อก่อตั้งสตาร์ทอัพของตัวเองที่กรุงลอนดอนนะคะ ตอนนั้นเราก็ก่อตั้งเป็น Thai Food Startup นะคะ ช่วงที่เรียนปริญญาตรีนะคะพี่แยมได้รับเกียรตินิยมจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ขณะที่เรียนอยู่ก็เป็นทูตสิ่งแวดล้อมขององค์การสหประชาชาตินะคะ หรือ ยู เอ็น อี พี ไปยังประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ได้เป็นทูตวัฒนธรรมไทยนะคะ ไปเยือนประเทศนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ในระดับปริญญาตรี นอกจากจะอยู่ที่จุฬาแล้วพี่แยมก็ได้รับทุนอันดับหนึ่งของเอเชียนะคะ จากมหาวิทยาลัย เอ็น ยู เอส หรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์ไปเรียนที่นู่นด้วย ก่อนหน้านั้นก็เรียนมัธยมปลายห้องคิงนะคะ สายศิลป์ฝรั่งเศสจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ mentor อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือพี่โจนะคะสิทธิ์สิขรวิทย์นะคะพี่โจเป็นที่ปรึกษาทางด้านการวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจนะคะ ผู้มีประสบการณ์ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำของทั้งไทยและต่างประเทศมากมายนะคะ อย่างเช่นเคยทำที่ Shopee นะคะ มี Central Online Minor International แล้วก็ แอล อี เค Consulting นะคะ และยังเป็นที่ปรึกษาทางด้านเขียนใบสมัครเข้าเรียนต่อปริญญาโทนะคะ สาขา เอ็ม บี เอ ที่ประเทศอังกฤษและอเมริกาด้วยนะคะ พี่โจนี่ในชีวิตจริงก็นอกจากจะเป็นคนที่ฉลาดมากๆแล้วนะคะ ยังเป็นคนที่ชอบทานมากๆ เช่นกันไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือว่าเป็นผู้ชิมที่บุกทานมาแล้วทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แอฟริกาคือมาหมดหมดแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็น Food Contributor ให้กับหนังสือท่องเที่ยว Finland หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยค่ะสำหรับประวัติการศึกษานะคะ พี่โจศึกษาปริญญาโทนะคะ จบคณะบริหารธุรกิจ เอ็ม บี เอ จาก London Business School นะคะ หรือ แอล บี เอส ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Thai Food Startup ที่กรุงลอนดอนนะคะ และยังเป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้กับแบรนด์ดังมากมายนะคะ ทั่วทวีปยุโรปเลยเอ่ออย่างเช่น Samsung บี พี Tate and Lyle นะคะ Cameron Mackintosh ปริญญาตรีนะคะ พี่โจได้เกียรตินิยมจากคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัย Stanford University นะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นพี่โจไปด้วยทุนเล่าเรียนหลวงนะคะ หรือว่าเป็นนักเรียนทุนคิงนั่นเองนะคะ ระหว่างที่เรียนยังได้รับเลือกเป็นรองประธานทีมกีฬายิงธนูของมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะใช่ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีเรียน archery นะคะ มีเรียนธนูด้วยที่ฟินแลนด์นะคะสำหรับตอนมปลายพี่โจเรียนห้องคิงนะคะสายวิทย์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ น่าตื่นเต้นมากว่า activities ที่เราจะได้ทำในค่ายของเรานะคะ นอกจากที่เราจะได้ความรู้ได้ inspiration จาก mentor สองท่านแล้วเนี่ย เราก็ต้องได้รับแรงบันดาลใจผ่านกิจกรรมอย่างแน่นอนนะคะ เวลาที่เราไปถึงฟินแลนด์แล้วนะคะ Day one เนี่ย เราจะบินตรงด้วยสายการบินฟินแอร์นะคะ จากประเทศไทยสู่ประเทศฟินแลนด์ไปถึงที่นู่นช่วงบ่ายๆนะคะ เราก็จะมี private transfer นะคะ มีรถมารับจากสนามบินเลยนะคะ สะดวกสบาย แล้วก็ตรงไปสู่ค่ายนะคะ วันแรกก็มี welcome dinner เราเข้าที่พักให้เรียบร้อยนะคะ พอมาถึงวันที่ สอง ปุ๊บ เราก็จะมี camp tour นะคะ Life on Farm นะคะ มาดูกันว่า Holiday Resort ที่เราพักอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเรียนรู้ประวัติของเขาว่า โอ้โห ผ่านมา สี่ generations แล้วนะคะ พอถึงช่วงบ่ายเราเริ่มเรียนนะคะ ร่วมกับนักเรียนชาวฟินที่โรงเรียนจริง ๆ เลยนะคะ พอถึงวันที่ สาม ช่วงเช้าเราจะไปชมปราสาทเก่ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่หลาย ๆ ท่านชอบมาก ๆ เลยคือการได้ไป visit Iittala Glass Factory นะคะ Iittala เนี่ยเป็นแบรนด์แก้วนะคะ ที่โด่งดังมาก ๆ ในประเทศฟินแลนด์ พูดง่าย ๆ ว่าทุกบ้านในประเทศฟินแลนด์เนี่ยจะต้องมีแก้วน้ำที่เป็นแบรนด์ Iittala ใช้นะคะทานข้าวแล้วเราก็จะไปเข้าห้องเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเมื่อวานเราไปดูเกรด หนึ่ง ถึงเกรด เก้า ใช่ไหมคะ แล้วพอวันนี้เนี่ยเราจะไปลองเข้าคลาสเรียนกับเด็กๆ มัธยมปลายดูนะคะ ซึ่งไม่ว่าผู้ที่เข้าค่ายกับพวกเราจะเป็นน้องที่น้องเล็กหรือว่าพี่โตนะคะ หรือว่าผู้ปกครองก็ตามสามารถที่จะไปเข้าชั้นเรียนด้วยกันได้เลยนะคะ ชั้นเรียนที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นชั้นเรียนจริง ๆ ไม่ได้มีการจัดฉากนะคะ เราก็จะได้ไป mingle ไปสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ กับนักเรียนชาวฟิน แล้วก็คุณครูชาวฟินนะคะพอถึงวันที่ สี่ จะเป็นวันเสาร์แล้วนะคะ เราจะเรียนรู้ถึงเรื่อง climate change นะคะ ผ่านการเดิน Ice Age Trail นะคะ จะเป็นทางเดินที่ตกทอดมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเป็นทางเดินที่อยู่ในค่ายของเราเอง ค่ายเราใหญ่มากนะคะ แล้วก็พอถึงตอนบ่ายเราจะมาเรียนวิธีทำ environmental art นะคะ จะทำงานศิลปะจากธรรมชาติมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เป็นคุณครูที่น่ารักมาก ๆ นะคะ พี่แยมไปแล้วก็ชอบเขามาก ๆ เลยนะคะ แล้วพอตกดึกนะคะ พวกเราจะได้ออกไปตามล่าแส ต้นฤดูกาลกันนะคะพอถึงวันที่ ห้า เป็นวันอาทิตย์นะ เราจะได้ทำกิจกรรมที่ relax มาก ๆ นะคะ คือการไปตก crayfish ที่ทะเลสาบส่วนตัวในค่ายของเรา ตกบ่ายนะคะ เราก็จะมาฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานะคะ ด้วย wall climbing แล้วก็มาพักผ่อนอิสระกันที่ campfire นะคะ จะเป็นปิ้งไส้กรอก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โอ้โห ถ้าเกิดเราอยู่ฟินแลนด์นี่พลาดไม่ได้พูดยังไงพลาดไม่ได้เลยนะคะ เขาปิ้งกันแบบอร่อยมากจริงจังแล้วก็สนุกมากนะคะ เราจะต้องมีประสบการณ์นี้แน่ ๆ เวลาที่เราไปนะคะพอมาถึงวันจันทร์ถัดมาเนี่ย ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม October นะคะ ทางฟินแลนด์เนี่ยจะเป็น Autumn Holiday เพราะฉะนั้นเด็กๆฟินเนี่ยเขาจะมาเข้าค่ายกับพวกเรานะคะ เราไม่ต้องเดินทางไปหาเขาที่โรงเรียนแล้ว แต่ว่าเด็กๆจะเดินทางมาที่ค่ายเดียวกับพวกเรานะเราก็จะทำกิจกรรมหลากหลาย ทั้งในกลุ่มของพวกเราเองแล้วก็ทำร่วมกับเด็กฟินด้วยนะคะ อย่างเช่นวันที่ หกเนี่ยจะมี Woodcraft นะคะ เราจะลองฝึกสร้างบ้านนกนะคะจากไม้นะคะ มาดูว่าโอ้ทักษะของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงนะเราก็จะเข้าห้องเวิร์กช็อปนะ ซึ่งเท่มากเข้าไปนี่จะได้บรรยากาศที่แบบมันใช่เลยจริง ๆ นะคะ จากนั้นเราจะมีคลาสเรียนสนุกๆนะคะ เป็น Intro to Finnish Language นะคะ เรามาฟินแลนด์ทั้งทีจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็อยากที่จะให้น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่เข้าร่วมในโครงการของเรานะคะ ได้เรียนรู้ภาษาฟินแลนด์แบบขั้นพื้นฐานนะคะ ตอนเช้าตื่นมา Hyvää huomenta พูดได้ว่า good morning เป็นยังไงในภาษา Finnish นะคะเขาก็จะประทับใจเรานะคะ ถ้าเกิดเราพูดได้ที่นิดหน่อยๆเนาะพอถึงวันที่ เจ็ด นะคะ Tuesday นะคะ วันที่ สิบสี่ เราจะไปเดินป่า คนฟินแลนด์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอบ survey ว่าป่าไม้คือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญสำหรับชีวิตพวกเขานะคะ และในประเทศฟินแลนด์เองมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นป่าไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปทั้งทีเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยกับกิจกรรมการอาบป่าค่ะ เพราะเชื่อว่าคุณอยู่ในป่าเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเนี่ยเลเวลความสูงคุณนี่คือกระเด้งโดดขึ้นมาสูงลิบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าอากาศที่บริสุทธิ์และป่าไม้ที่กว้างเงียบสงบและสวยงามในยาม autumn เนี่ยในยามฤดูใบไม้ร่วงจะสวยคลาสสิกแล้วก็โรแมนติกแค่ไหนนะคะพอถึงตอนบ่ายเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้ซาวน่านะคะ เป็น wood sauna จะไม่ใช่ซาวน่าทั่วไปนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยเราอาจจะไปเจอซาวน่าตาม คลับเฮาส์มักจะเป็น electric sauna แต่ว่าเราไปถึงฟินแลนด์ทั้งทีเนี่ยพี่แยมก็จะให้ลอง traditional wood sauna เลยนะคะ ซึ่งก็คือจะต้องไปผ่าฟืนนะคะ ก่อฟืน ก่อไฟกันเพื่อที่ใช้ซาวน่าเนี่ยมีความร้อนขึ้นแล้วก็จะมีความหอมมากเวลาที่เราอยู่ในห้องอบตัว พอเราอบตัวกันร้อนๆเนี่ยเราก็จะเปิดห้องออกมาแล้วก็เดินออกไปว่ายน้ำในทะเลสาบส่วนตัวกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีห้องซาวน่าหลายห้องอยู่ริมทะเลสาบที่ค่ายของเรานะคะ ไปถึงวันที่ แปด ค่ะ day eight นะคะ วันพุธที่ สิบห้า เราก็จะได้ออกไปนอกค่ายกันนิดนึงนะคะ จะพาออกไปเที่ยวนะคะช้อปปิ้งซึ่งเราจะไปช็อปกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปดูว่าการกินอยู่ของคนฟินแลนด์เนี่ยเป็นยังไงเขาขายอะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ หากเตรียมเงินไปก็จะได้ใช้เงินนะคะ ถ้าเกิดอยากจะซื้อของฝากซื้อช็อกโกแลตหรือว่าซื้อขนมกลับบ้านนะคะ ก็ สามารถที่จะถือโอกาสวันนี้ในการซื้อของฝากได้เป็นรอบแรกนะคะ แล้วพอถึงตอนบ่ายเราก็จะมาเล่น Finnish Yard Game นะ มีหลายเกมมากสนุกมาก คือเราจะได้เห็นความ simple ความ minimalist ของชาวฟินแลนด์นะคะ ว่าโอ้อ๋อเขาเล่นกันประมาณนี้นะโอ้แต่มันมีความสนุกของมัน มันมีกฎกติกาที่น่าสนใจมากๆ อันนี้เราก็จะได้เรียนรู้พร้อมกัน แล้วก็ได้เล่นกับเด็กฟินด้วยนะคะ เรามาลองดูว่าเด็กไทยกับเด็กฟินนี่ฝีมือจะเป็นยังไงนะ พอถึงวันที่ เก้า นะคะ จะได้เรียนรู้นะคะว่าการปั่นขนแกะแบบ traditional เนี่ยทำยังไง ซึ่งขนแกะที่เราใช้ในการปั่นและการเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ยก็มาจากแกะในค่ายของเรา พอถึงตอนบ่ายเราก็จะกิจกรรมแคมป์ไฟอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงเย็นนะก็จะเป็นแบบจะเอาขนมปังมาพันไม้ แล้วเอาไป grill หรือว่ามี marshmallow grill ด้วยนะคะ ก็จะให้อารมณ์แบบเด็กอินเตอร์มากๆนะคะ มีความสนุกตรงนี้เด็กฟินก็ชอบเด็กไทยก็ชอบนะคะพอถึงวันที่ สิบ เราก็จะมีทริปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่ร้านขายของมือสองนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆค่ายเราที่ฟินแลนด์เนี่ยการใช้ข้าวของมือสองเป็นเรื่องปกติ และเป็นเรื่องที่นิยมมากๆ เพราะว่าคนฟินแลนด์ถือว่าเราควรที่จะจ่ายเงินซื้อของที่ดีนะคะ แต่ว่าเราซื้อปุ๊บเนี่ยมันอยู่ได้แบบชั่วลูกชั่วหลาน ถ้าเกิดว่าเราเบื่อหรือเราไม่ใช้แล้วจริง ๆ เราก็จะไปขายต่อเป็นมือสองเพื่อช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ให้ขยะล้นโลกค่ะถึงตอนบ่ายนะคะ เราจะมีการทำแพนเค้ก campfire นะคะ ซึ่งอร่อยมากหอมจากฟืนมากินแบบสดๆ อุ่นๆ ในอากาศที่เย็นเนี่ย โอ้โห มันสุดยอดไปเลยนะพอถึงวันที่ สิบเอ็ด นะคะ จะมี guided fishing tour นะคะ ออกไปตกปลาแบบคนฟินนะคะ พอถึงตอนบ่ายฝึก survival skill นะคะ in the forest น้องๆ กลับมาแล้วอยากจะไปแคมปิ้งในเมืองไทยแล้วอาจจะมา apply skill ตรงนี้ใช้ได้ด้วยกันนะคะ พอถึงวันที่ สิบสอง นะคะ วันอาทิตย์จะมี archery class นะคะมียิงธนูประลองฝีมือกับเด็กฟินด้วยนะคะ ช่วงบ่ายเราจะมีฝึกทำขนมปังค่ะ จะเป็นการทำ traditional rye bread นะคะ ก็จะมีคุณครูมาสอนวิธีนวดแป้งนะคะ การผสมแป้งเราเราจะได้ทำด้วยมือของเราเองจริงๆ เราก็ได้อบ ซึ่งในวันนี้เนี่ยตอนกลางคืนเราก็จะได้ออกไปล่าแสงเหนือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพอถึงวันที่ สิบสาม ก็จะเป็นวันที่เราอำลาแล้วนะคะ ออกจากค่ายวันนี้เราก็จะได้ทาน rye bread ที่เราอบไว้นะคะ เราได้ถือกลับบ้านนำมาฝากที่บ้านที่เมืองไทยด้วยนะคะ มันทานได้หลายวันเลย ใครที่ยังไม่ได้ช็อปหรืออยากจะช็อปต่อนะคะ เราจะมาช็อปต่อกันได้ที่airport ในวันนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะบินตรงนะคะ ด้วยสายการบินฟินแอร์กลับสู่ประเทศไทยค่ะ วันที่ สิบสี่ เราจะกลับถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยนะคะ ในช่วงเช้าค่ะ มาให้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ นี่เป็นบรรยากาศจริงจากค่ายของเรานะคะ มีสนามเทนนิสขนาดใหญ่ มีสนามหญ้า โกลฟุตบอล wall climbing นี่เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกล้ามเนื้อกันมาแต่อุปกรณ์ไม่ต้องนะคะเรามีอุปกรณ์ให้ทั้งหมด ขวามือจะเป็น traditional rye bread นะคะคนก็ดีไซน์กันมาได้เลยนะว่าเราอยากจะปั้นขนมปังของเราให้เป็นรูปไหนนะคะ รูปต่อไปนะคะจะให้เห็นบรรยากาศท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ ที่แบบดวงดาวเปล่งประกาย ด้านล่างจะเป็นทะเลสาบ มีการเดิน Ice Age Trail แล้วก็ crayfishing นะคะ ก็ตกกันขึ้นมาได้เยอะได้น้อยนี่เดี๋ยวต้องดูฝีมือกันนะคะ ในวันจริงนะคะ แล้วก็ส่วน trampoline เนี่ยเราก็มีไว้ให้เล่น มีอยู่ สอง จุดนะคะ เล่นได้ตามสบายบรรยากาศ lake fishing จะเป็นแบบนี้นะคะ ยืนกันสงบทำสมาธิ ใครสนใจนี่สามารถทัก ไลน์ โอ เอ Flying Bear Club มาได้นะคะ พี่แยมส่งไฟล์นี้ให้นะ ให้เห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปจากในไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะ มาถึงหน้าถัดไปค่ะ ก็จะเป็น accommodation นะคะ ที่ค่ายของเราจะมีที่พักอยู่ สอง แบบนะคะ cottage แบบชาวฟินก็คืออยู่ทางซ้ายมือของสไลด์นะคะ หรือว่าจะเป็นโรงแรมแบบมินิมอลจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเกิดอยู่ cottage ก็ได้บรรยากาศแบบ homey มีเหมือนอยู่กับคุณย่าคุณยายอยู่กระท่อมน้อยในป่าใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เกิดอยู่โรงแรมมินิมอลมันก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็สะดวกสบาย ถ้าโครงการครั้งนี้ Finspire Autumn Camp นะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เป็น all inclusive คือรวมทุกอย่างแล้ว ถ้าคุณพ่อคุณแม่จ่ายราคานี้ต่อคนเนี่ย คือไม่ต้องเตรียมเงินแล้วนะคะ นอกจากจะเป็นแค่เงินที่ใช้น้องๆไปช้อปปิ้งนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าที่airport แค่นั้นเองเป็นเงินซื้อของฝากนะ แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าวีซ่า ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่ากิจกรรมทุกอย่างนะคะ ค่าตั๋วไปเที่ยวปราสาทนะคะ ค่าตั๋วเข้าไปดู Iittala Factory ทุกอย่างรวมไว้หมดแล้วในราคาแพ็กเกจนี้นะคะ เหลืออยู่ไม่กี่ที่แล้ว ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆ ที่สนใจจะมาด้วยกันสามารถที่จะทักพี่แยมเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ โอ เอ นะคะ at Flying Bear Club ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่แยมก็จะส่งไฟล์ไปให้ น้องๆที่สมัครเข้ามาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ พวกเรากำลังเดินทางไปทำวีซ่ากันในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้สมัครแล้วกำลังจะสมัครเข้ามาภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทักเข้ามาได้นะคะว่าโอ้ยังมีที่นั่งเหลืออยู่ไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่เหลือก็อาจจะต้องรอไปรอบหน้าเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามาทันก็อยากให้มาด้วยกันนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ หรือว่า สองห้าหกแปด นะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะทักแชทพี่แยมเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วเจอกันที่ฟินแลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ